ลีน่าจังฟาดกลับ ยุ่นภูษณุ หลังยังหาแสงไม่จบ ก่อนหน้านี้ก็เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมา จากกรณีที่นักแสดงหนุ่ม ยุ่นภูษณุ ที่เปิดใจล่าสุดปมลีน่าจังกระชากหัว ดมรักแร้ ขณะไลฟ์สดขายของจนแฟนคลับดราม่าไม่ให้เกียรติ และเกิดแฮชแท็กแบนลีน่าจัง โดยหนุ่มยุ่นยังได้ยกกระเช้าไปมอบให้ลีน่าจังด้วย ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าตกใจกับเหตุการณ์ ตอนบรีฟบอกแค่ไลฟ์สนุกสนุกกับแม่ลีน่า ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนั้น ถ้ารู้ก่อนก็คงต้องคุยกับแม่ลีน่า ว่าถ้าทำแบบนี้เราคงลำบากใจที่จะทำ ซึ่งถูกยุ้มหัวแรงก็เจ็บนิดหน่อย แม่ลีน่าคงตามอารมณ์ของเขา อยากให้คนสนุก ถ้าต้องเจอแบบนี้ขอไม่เอาดีกว่า ซึ่งล่าสุดค่ะ ลีน่าจังก็ได้ออกมาไลฟ์สด โดยมีตอนหนึ่งได้เผย หลังยุ่นออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ยังไม่หยุดอีกหรอ ยุ่นพอได้แล้ว ก็รู้อยู่ว่าเป็นฝีมือของลูกจ้างเจ้าของสินค้า รู้ๆอยู่ว่าเป็นการแสดง เพราะต้องการเพิ่มยอดคนดูในไลฟ์สด ซึ่งเขาสั่งให้ดมรักแร้ยุ่น ยุ่นก็นั่งอยู่ตรงนั้นก็รู้อยู่ ยังไม่หยุดอีก ยังจะหาแสงต่อหรอ ฉันว่าฉันจะไม่พูดแล้วนะ จบแล้วกระเช้ามาก็น่าจะจบได้แล้ว ยุ่นยังไม่จบอีกหรอ ยังหาแสงต่อเหมือนที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดไว้ไม่มีผิดเลย อย่าให้แฉนะ อุตส่าห์หยุดให้มีภาพสวยๆ ยังไม่ยอมหยุด จำแม่มณีที่โกงคนจนโดนจับติดคุกได้ไหม ก็เคยจ้างยุ่นให้แสดงหนัง แต่หนังไม่ได้ใช้ไง ทำยังกับฉันชั่วช้า ตกใจ ควรจะตกใจกับแม่มณีที่หลอกไปแสดงหนัง แล้วหนังไม่ได้ฉายมากกว่าค่ะ